สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คอมเมนต์ไหมมั้งเจ้า คอมเมนต์ให้หน่อยว่าโทรศัพท์ยังใช้งานได้ไหมเน็ตหลุดหรือยังหรือ แต่เมื่อนี้ต้องเติมเน็ต ครบหนึ่งเดือนพอดี ตอนบ่ายโมง ไปหาคุณหมอจ้า มีนัดกับคุณหมอนะคะ อยู่ขอนแก่นจ้า แต่ว่าเอาน้ำช่วงนี้นะของแม่มันหอนเนาะ ยังมือเช้าหนาวเด้ตอนเช้าอากาศจะเย็นตอนคืนอากาศก็โอเคตอนเว้นมาก แสบผิวหนังว่าสัน สวัสดีค่ะแม่พึ่ง เอาวันนั้นนะส่งเขาให้เขาแล้วยังอ่า เจียวฮ้อนทางบ้านบ้านเสี่ยงไหม อุดร
ใครเนาะ
คุณแม่บุญกรอง บุญครอง
อ๋อส่งแล้ว
อ๋อ
อืม
คุณครองเรียบร้อยแล้วครับ
เพราะเมื่อวานอ่าเห็น
ส่งเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้
ใช่เห็นแม่คอมเมนต์ว่าอะไรไม่รู้ว่าเออ ก็ อะไรไม่รู้นี่แหละว่าอ๋อหน้าเฮียเฮียน่าจะส่งให้แล้วมั้ง
ส่งแล้วครับส่งแล้วครับ
เขาบอกเห็นหนูกินแซ่บเขาก็เลยสั่งตามไง
ครับครับครับแกบอกอยู่ว่าเป็น เอฟ ซี ย่านก
แสงทองฟินแลนด์
อ้าวแสงทองฟินแลนด์ด้วยย่านกด้วยอ๋อ
ก็บ้านอยู่ใกล้กันด้วย แจ่วฮ้อนก็น้ำแจ่วฮ้อนก็พร้อมส่งนะคะมีตลอดแต่ทำ แบบตรงสั่งลูกหนาเพราะของเขาไม่ทำแบบนี้นะ แบบเหมือนว่าตามสั่งอ่ะ
ตามออเดอร์
ตามออเดอร์แบบว่าบอดี้แบบว่าเพิ่นตรงเฮ็ดแบบว่าอาหารแบบว่า
สด
มันไม่ได้ใส่อ่า อะไรนะอ่าสารกันบูดนี่สินะเพิ่นก็เลยต้อง แบบตามออเดอร์เนาะ สมุนไพรล้วนๆจะค่อยกินเนี่ยมันสามารถเมื่อวานเมื่อคืนหนูก็กินอีกนะหนูมาจากเพื่อนบ้านเพราะว่าหนูทำแล้วทีนี้หนูจะใส่ตู้เย็นไว้แล้วหนูก็มาใส่เวฟก่อนจะนอนอ่ะคือเอาผักเยอะๆไม่เน้นหมู
เดี๋ยว
โซดร้อนๆเนาะเหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้ว
มีแฮงนะ
มีแหงค่ะกินแล้วมีแหงสุขภาพดี สวัสดีจ้า มีแหงก็คือมีแหง อยู่ขอนแก่นจ้าเอาข้าวจี่นะคะข้าวจี่ข้าวจี่เจ้านี้ แซ่บมาก มันนิ่มเนาะ
สุดละ ไปเบิดมือกับพวกแข็ง
ไปหาคุณหมอค่ะ
มาเรื่อยๆ
นี่ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะไม่เอาแล้วค่ะเพราะว่ามันจะหลับค่ะไปนั่งหาหมออีกได้ประมาณวันนี้ ข้าวจีหรือจีข้าว อืม ต้องรถผู้บ่าวก่อนผู้บ่าวกับจุฬา อืม แกบอกจำเป็นนะไม่อยู่จะบอกเงี้ย <coughs> อยู่ขอนแก่น อยู่ท่าพระจ้ะ ท่าพระใกล้ๆกับท่าเนน หาทาเนนมาพอหาทาสังกะรีได้ สังกะรีหรือ โอ้ยไอ้หยังอ่ะ ไม่ชอบเลยบีบแต่ใส่กันค่อยกลัว เป็นคนอ่อนไหว ยินเสียงอย่างเสียงดังบ่ได้ ไม่ได้เป็นไรค่ะสุขภาพดีค่ะไปหาคุณหมอตามนัด เรื่องข้อ ทุกคนปลอดภัยดีจ้า ผู้ใดมารับอ้อม ออกชื่อได้ใช่ไหม
ได้
อืม อ่า พี่อ้อย อ่าแจ่วฮ้อนครัวคุณนายเจ้าของแบรนด์จ้ะ
ต้องเฮียตุ้ย
กับเฮียตุ้ย เฮียตุ้ย กับพี่อ้อย แจ่วฮ้อนครัวคุณนายลงในเพจเด้ออย่างหัวว่าเป็นผู้ใดผู้งามบ่ ไปเบิ่งเอา สวยและใจดีด้วยนะ นาแล้วยิ้มตลอดนะนาแล้วสวยนะรับแขกนะแต่ยาละศูนย์ได้ <laughs> ไม่บอกไปหาโรงพยาบาลไหน ไม่บอก ทำไมไม่บอก ไม่อยากบอก ฉันจะน้ำไป ยันผู้สร้างข่อยน้ำไปนะ สิไปเอาข้าวสารวันเอาข้าวสารเสกวันใส่ข่อยเด้อแค่ย่าม อารมณ์ดีแต่เช้าถ้าพระอยู่ใกล้กับท่าเนนถ้าหาพระท่าเนนไม่เจอให้หาท่าพระสังกะลีสังกะลีหรือ หรือท่าเด็กวัด ขอบคุณค่ะ ผู้เจ้าคือกันเด้อขอให้เดินทางปลอดภัยในเช้านี้ที่ออกไปทำมาหากิน ใส่ชีวิตให้ระวัง ระวังแค่ไหนเราก็พลาดได้จ้ะ ใกล้เราเด้อบ่แม่นข่อยนับมืออย่างเด้นับมือใกล้สิได้เมื่อบานบ่ข่อยนับมือสิบสามนั่นบ่ใช่สิบสามนะสิบห้าสิบหกนั่นมันเป็นมือที่โชคดี โอ้กะจักสิบีบหยังกระดอกกระเดียเว้ย ฮู้อยู่ดอกว่ามีแต่นะรถน่ะ บีบกันเอาเป็นเอาตาย ยามมื้อเช้านั้นเฮาได้ไปใส่เป็นหยังเฮาต้องบ่อยากตื่นปกติไม่ได้ไปไหนก็ตื่นแต่เช้าเด้ แต่ว่า ถ้ามื้อใด สิไปไสบ่อยากตื่นน่ะนะแล้วทำไมไม่นอนยาวกูจะตั้งนาฬิกาปลุกไว้บ่เด้อ คืนนอนตีสองเกือบตีสอง เล่นโทรศัพท์จ้ะไม่โกหกหรอกโหลดนั่นโหลดนี่ เล่นโทรศัพท์เมื่อคืนเนี่ย เพราะว่าไม่ได้อดข้าวอดน้ำไปเพราะว่าดูจากกระดาษแล้วไม่ได้ให้อดข้าวอดน้ำก็เลยไม่อดข้าวอดน้ำเมื่อคืนลูกไปกินเซ้ยพวกเราไปเกี่ยวหอน ผู้ใดอยู่ขอนแก่น ตอนบ่ายก็มีหนึ่งป่าเด้อ ไม่กินโลด ตำมะฮุง ซุ่มแซวว่าสั่น ไม่อยากวางแผนยังไหวทุกอย่างพลาด บ่บ่ไปซื้อนะไม่อยากวางแผน นั่งชิวๆอยู่บ้าน ขอบคุณครับพี่อ้อย โอ้ยแน่นเราเด้ ตอน มันขึ้นแล้วมาจากต่างจังหวัดแล้วยังมีแห้งขับรถอยู่โอ้ยเก่งขนาดเลย ค่อยบ่สู้เด้ที่ไม่สู้เพราะขับรถไม่เป็น มากับเฮียตุ้ยค่ะเฮียตุ้ยกับพี่อ้อยเกี่ยวฮ้อนครัวคุณนายเจ้าของแบรนด์ เข้าไปกดในเพจเด้อแจ่วฮ้อนครัวคุณนายเจ้าของแบรนด์ที่มีรูปสามคนมีเฮียตุ้ย มีอ่าพี่อ้อยแล้วก็มีอ่าอะไรนะเคที่เคที่ที่เราที่บอกภาษาอังกฤษเก่งอ่ะนะ ที่เราเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังอ่ะนะ ไปเบิ่งเอาโลด ว่าเพจแล้วเป็นยังไงเพจเติบโตแบบ เร็วมากจากคนดูเป็นหมื่น สองหมื่นแล้วก็อยู่เป็นหมื่นนั่นแหละ แล้วค่ะเด็ดวิดีโอนะ เออวันนี้หนูจะเช็คให้ไอ้ตัวนั้นน่ะหนูจะบอกว่าไปกดตรงไหน
รถขี่รถ โอ้ยรถขี่รถจังเลย
โอ้ยรถขี่รถ โอ้ยเนาะ อะไรก็ไม่แน่นอนรถนี่ขี่รถเลย เขาเอารถไปซ่อมนะ ขอนแก่นนี่ใหญ่กว่าอุดรในในความรู้สึกของข่อยนะ ในความรู้สึกว่ามันมันมันเจริญกว่าหลายอยู่เด้ ข่อยบ่ได้เบิ่งจากภาพทางอากาศใน Google ดอก จากการนั่งรถนี่แหละ ข่อยเดาว่าข่อยคำนวณว่าโอ้ยใหญ่ใหญ่ แม่นบ่มื้อเจ้าอยู่ขอนแก่นมื้อเจ้าฮู้ดี ตอนบ่ายนะคะมีนึ่งปลานะคะ ยังไม่เห็นปลาดอกจ้าแต่ว่ามีคนเห็นมาสู่กิน ผู้ใดอยู่ไกลอยากมาก็มาเด้อ สั่งได้นะคะแจ่วฮ้อน น้ำซุปแจ่วฮ้อน คุณย่าไม่แต่งนะ โอ้ยข่อยแต่งบ่ได้ดอกข่อยแต่งได้ส่ำนี้ล่ะ รถสิคนนี่เขียนดูดูเด้อหมู่บ้านนี้กันก็มาหน่อยนึง บายว่าซั่นย่านตะบันอยู่น้ำเฮาโดนได้ฟ้าวออกนี่ สินี้ จากข่อยไปซะอีก ไม่แต่งหน้านะคะสงสารคุณหมอ เดี๋ยวคุณหมอสิเครื่องสแกนเดี๋ยวเดี๋ยวบัตรประชาชน แต่งโป๊ะไปไหมสินะก็เอาสดๆนี่แหละไป รถสุกรรถสุกร อ่า กรมอ่านมึงไหนเนาะกรมมาลาสบ่ เจ้าสิมาหนีจากข่อยไปจังไดไปเฮ็ดงานบ่ไปคันไปงานก็ไปเด้อ อย่าทิ้งงานนะคะ เขากี้เขาจี้นี่แซ่บมีอันนี้เจ้าเขาจี้ดังเลยมันบ่พี่อ้อย
อืม จี
มีเจ้าเดียวมันในขอนแก่น
มีหลายเจ้าอยู่แต่อันนี้มันอยู่หาเขตวัด
อ๋อ อ่าขอโทษด้วยนะคะถึงที่แล้วค่ะเราขอตัวนะคะขอตัวค่ะเพราะว่า
ถึงโรงพยาบาล
ไปจอดตรงนี้ข้างหน้าเพราะว่าเฮียต้องหาที่จอดยังไงติดต่อกันเนาะไม่อยากจะเพ่นพ่านเท่าไหร่
เดี๋ยวเอาลงกะยานกนี้ไปจอดข้างหน้าเลย
อืม โอเคนะจ๊ะ
แล้วเฮีย เฮียไปจอดแล้วเฮียก็ค่อย
ถึงโรงพยาบาลแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
โทรมาหา